ก็มีคนพูดกันเยอะนะเรื่องการใส่เกลือให้ต้นปาล์ม ทำให้ ผลปาล์มผลผลิตดีขึ้นคืออันนี้ก็ ถ้าพูดถึง ข้อเท็จจริงก็เป็นไปได้แต่เป็นเป็นระยะเวลาอันสั้นๆ สาเหตุเพราะว่าเกลือซึ่งเป็นโซเดียมคลอไรด์โซเดียมเนี่ยจะไปไล่ที่โพแทสเซียมในดินซึ่งโพแทสเซียมในดินเนี่ยมันอยู่มันเกาะอยู่ในดินเหนียวส่วนใหญ่เมื่อใส่เกลือไปเยอะๆมันโอกาสที่จะไล่ที่โพแทสเซียมที่มัน fix อยู่ในดินเนี่ยมัน release ออกมาให้เป็นประโยชน์ต่อพืชรากพืชได้ แต่เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่ง จำนวนโซเดียมไปแทนที่โพแทสเซียมและโพแทสเซียมถูกใช้หมดไป ตอนนี้จะไม่มีประโยชน์ต่อพืชแล้วแล้วเผลอๆเป็นข้อเสียอีกนะเพราะฉะนั้นถามว่าได้แต่ได้ชั่วคราวแล้วแต่เป็นผลเสียในระยะยาวเพราะนั้นไม่นิยมให้ใส่